นะครับ
ตอนนี้คนที่เขาโอนมาน่ะคนที่เขาโอนมาร่วมสร้างเนี่ย จะเป็น ต่างประเทศเพราะตอนนี้เขาเป็นกลางวันใช่ไหมล่ะเมื่ออาจารย์ท่านท่านพาปู่ฤาษีมาดูแล้วปู่ฤาษีก็ จับเขาเรียกว่า ทำพิธีถามดูแล้วถามว่าปู่จะให้สร้างไหมปรากฏว่า ปู่บอกว่าให้สร้างถ้าเกิด ฤาษีที่ท่านพูดน่ะเจ้าปู่ฤาษีบอกว่า ถ้าเจ้าปู่บอกว่าไม่ให้สร้างผมก็ไม่ได้สร้างนะ
อืมต้องดูอีกทีหนึ่งก่อน ต้องดูครับว่าต้องดูว่าอืมท่านบอกแล้ว
ก็ท่านบอกแล้วว่าต้องสร้าง ถ้าท่านบอกว่าไม่ให้สร้างผมก็ไม่สร้างเพราะผมไม่รู้จะสร้างไปทำไม
อืม
ที่มาของการเปิดบัญชีเนี่ย
ครับ ลุงที่คือตรงนี้วันนี้ที่วันนี้ที่เราจะไปปิดบัญชีเพื่อความสบายใจของหลายๆฝ่ายที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าเรื่องลุงเปิดรับบริจาค
ใช่ใช่ครับใช่ กลัวกลัวไปเรื่อยก็กลัวว่า กลัวจะ โดนตรวจสอบนู่นนี่นั่นผมก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วเรื่องการตรวจสอบ
อืม
ที่ที่มอบหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับ ร่วมทำบุญหมื่นหนึ่ง
ครับผมให้ลุงพลสร้างพญานาค
อ๋อ ป้าแตนครับ
ป้าแตนด้วย
ก็ก็
ได้แหวนไปวงหนึ่งแล้วน่ะ
คร่าวๆก็คือมันน่าจะมีภาษี
ใช่หลวงพ่อรวยไหมเนี่ย
นี่ไงแกรู้เรื่องภาษี
ที่ว่านี่สำนักงานบัญชีลุงพลคุยไปเลยตอนนี้รายได้มันเริ่มเข้ามาถึงถึงขั้นสรรพากรดูแล้ว
อ่าประมาณแสนหนึ่งผมก็เข้าใจว่าประมาณแสนมันจะสามารถจดภาษีได้
นั่นแหละ หนึ่งแล้วถามว่า เอฟ ซี เรามีเท่าไหร่เขาก็ช่วยมาช่วยมาตรงมันมีสมาชิกอยู่เท่าไหร่ในมูลนิธิ
เพราะผมเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
คือหลาย ครับ คือหลายคนเป็นห่วงเป็นห่วงลุงว่าจะโดนเรียกเก็บภาษีจะถูกตรวจสอบ
ผมถามว่า ถ้าเงินมัน ถ้าเงินมันเข้ามาในบัญชีตัวเนี้ยบัญชีตัวนี้เยอะสรรพากรเขาต้องตรวจสอบอยู่แล้ว
อ่า
ที่เปิดก็คือ ทั้งยูทูบเบอร์เขาเอาเงินสดมาให้เพราะว่า เอฟ ซี เขา รอลุงไม่ไหวแล้วว่า เมื่อไหร่ลุงจะเปิดบัญชีสักทีเขาเขาทนไม่ไหวเขาอยากเขาอยากช่วยอ่ะอยากช่วยสร้าง กฐินจะมีแค่เดือนเดียว
อืม
แล้วตอนนั้นผมยูทูบเบอร์อยู่บ้านผมเยอะ ผมก็เลยลองให้ยูทูบเบอร์ไลฟ์สดดูว่า <coughs> ถ้าใครอยาก ทำบุญร่วมกับลุงพลต้นกฐินน่ะ ให้ให้โอนมา ให้โอนมาผ่านยูทูบเบอร์แหละ
อืม
ตามตามคนติดตามยูทูบเบอร์แต่ละช่องให้โอนมาเลย
อืม
ให้โอนมาตามช่องยูทูบเบอร์ผมไม่ให้โอนเข้าบัญชีผม
โอน ให้โอนผ่านยูทูบเบอร์ไม่ได้โอนเข้าบัญชีลุงด้วย
ครับตอนแรกนะตอนแรกเลยนะ
ตอนแรก
ทีนี้ พอเปิด พอพูดไปแค่นั้นแหละวันเดียว เงินเข้ามาเกือบสองแสนอ่ะ
อืม
เขาไม่ไม่เขาเขาโอนเข้ามาโอนยูทูบเบอร์ก็มาทำคลิปส่งเงินให้ผมส่งคลิปผมผมจนผมบอกวันเดียวผมพอแล้วไม่เอาแล้ว มันเยอะจัด
มันเยอะเกิน
ทีนี้ ถ้า เอฟ ซี มาถามผมผมก็ ไม่รู้เงินใครเป็นเงินใครแล้ว
มันไม่โปร่งใสด้วยนะลุง
ใช่มันมันไม่โปร่งใสครับ มันทำให้
เราควบคุมไม่ได้
มันควบคุมไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจเปิด เปิดแล้ว เปิดวันศุกร์
แต่บัญชีที่เปิดล่าสุดวันนี้ก็คือตั้งใจจะเดี๋ยวคืนเราจะไปปิดวันนี้เลย
ครับ
ต้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าจะมีการเบิกถอนอะไรยังไง เพราะว่าเท่าที่สอบถามคุณลุงแล้วเนี่ยลุงพลแจ้งว่าบัญชีดังกล่าวยังไม่เคยมีการถอนออกมา
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อวานนะอัปเดตไป ล้าน หนึ่งแสน
ขอเลข
สี่หมื่นหรือ แล้วว่าใหม่ลุง
ศูนย์
เริ่มใหม่
สามสี่
ตอนนี้น่าจะน่าจะทะลุล้านสองแล้วครับ
เนาะ
เอ้ยสี่แปดห้า
เพราะว่ามันมี มี
โอนเข้ามาเมื่อเช้าอีก
เอาใหม่
โอนมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆก็ทั้งคืนต่างประเทศ ต่างประเทศโทรมาเมื่อเช้าโทรมา กลัวปิดบัญชี
ใช่ใช่มี เอฟ ซี ถามมากเลยว่าลุงพลจะไปปิดบัญชี
สี่แปดห้า
ได้ ที่สาขา
เขาบอกว่าปิดยัง
เจ็ดหกเก้าเก้าศูนย์นะครับผม
บอก ข่าวออกไปเขาบอกว่าปิดแล้ว ผมบอกจะไม่ปิดวันนี้แหละ พอดีคุยกับเขาเขาเลยโอนมา
ยังโอนได้นะครับ ตอนนี้ลุงพลยังอยู่บ้านหมอปลานะครับปิดเมื่อไรเราจะแถลงข่าวอีกทีนะครับคือ
ไม่อยากนะครับ ไม่อยากจะให้ ท่านที่อยากร่วมสร้างนะครับโอนเงินผ่านยูทูบเบอร์นะครับ ซึ่งผมก็พยายามที่จะ save นะครับ save ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ที่อยู่บ้านผมนะครับ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยากจะให้อยู่กับผมนานๆนะครับ เพราะว่า ระยะเวลาในการสร้างก็น่าจะประมาณสองเดือนนะครับ ที่รู้คร่าวๆคือประมาณสองเดือนนะครับ แต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจจะ ช้ากว่านั้นหรือเร็วกว่านั้นนะครับ ก็อยากจะให้ อยู่ด้วยกันนานๆนะครับไม่ใช่ว่า มีเหตุการณ์ดราม่าแล้วก็จากผมไปทีละช่องทีละช่องเนาะ
แต่บัญชียังเปิดอยู่ใช่ไหมครับ
บัญชีเป็นการอายัดครับเป็นการอายัด
อายัดไว้
ถ้าเป็นการปิดบัญชีน่าจะเป็นการถอนเงินออกมาด้วย
คราวนี้มี เอฟ ซี จากต่างประเทศเขาส่งแบบผ่านทางนี้ไม่ได้เขาอยากผ่าน MoneyGram หรือ Western Union เขาเขาจะให้ทำยังไงก็ถามผมมาหลายคนนะครับ
ถ้าถ้าเป็นเขาเรียกอะไร
เขาอยากจะได้ชื่อภาษาอังกฤษ
อะไรนะปะ
ครับ
ตัวนั้นน่าจะเป็นอ่าเงินตราต่างประเทศน่าจะเป็นการ แบบ swift code มาผ่านธนาคารก็เราไปเบิกเงินสดได้ครับ
ครับผมเขาอยากจะได้ชื่อภาษาอังกฤษของลุงพล
C H A I P O L
ครับ
W I P A ครับชัยพลวิภาครับ
ครับ
ตรงเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนให้นะ เพราะว่าต่างประเทศเขาสนใจเพราะว่า
ครับ
เขาผ่านโดยตรง ทางเมืองไทยไม่ได้นะครับผม
ใช่ครับใช่
อ่าอันนี้ผม
มีการปรับ
ก็ เข้าได้เนาะเข้า
ใช่
อ่าตัวภาษาอังกฤษเมื่อสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนให้นะเพราะว่าต่างประเทศเขาสนใจเพราะว่า
ครับ
เขาผ่านโดยตรง ทางเมืองไทยไม่ได้นะ
ได้ครับใช่ครับใช่
อ่าอันนี้
ต้องมีการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยน
ก็ เข้าได้เนาะเข้า
ใช่
อ่าตัวภาษาอังกฤษเมื่อสักครู่นะครับผม แต่ทางต่างประเทศก็ใช้แบบ Western Union หรือ MoneyGram
มี FC มาบริจาคเพิ่มนะครับ บริจาคเพิ่ม
จากเพิ่มอุ้ยแบงค์พันนั้นเลยเนี่ย มูนาย Channel นะมูนาย Channel
นี่นะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
หมื่นสอง
หนึ่งหมื่นสองพันบาทรวม
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยผ่านช่องมูนาย Channel
ครับผม
เอ็ม ยู ไนน์ Channel
เอ็ม ยู ไนน์ ครับจ่าเอ็มครับจ่าเอ็ม
จ่าเอ็มนะ
ครับ
โอ้ยเมื่อวานเมื่อวานนี้ได้มาเท่าไหร่เมื่อวานนี้
เมื่อวานแปดพันเจ็ดพันแปดพัน
เจ็ดแปดพันแล้ววันนี้มาเพิ่มอีก
หมื่นสอง
หนึ่งหมื่นสองโอ้แสดงว่ากฐินเรานี่น่าจะเยอะเนาะ
ครับมาเดี๋ยวมาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เอ็ม ยู ไนน์ ครับ
เอาแค่
ว่าบิ๊กตูส่งมา
เอาแค่อ่าเอาแค่ช่วงเอาแค่ช่วงบ่ายเนาะปิดปิดปิดรับป้าแตนเอาแค่ช่วงบ่ายปิดรับเนาะเพราะว่า
ไปไหนว่า
ไปทอดแล้วก็ปิดเลยนะห้ามบริจาคเข้ามาอีกนะครับเพราะว่า
ครับ
เออก็คือปิดแล้วปิดเลยเนาะ
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวไปทอดเนี่ยเต็มบ้าน
เขียนรายเขียนรายชื่อไหมครับ
โอเคจ้ะมาแปะที่เลยก็ได้
อ่าเขียนรายชื่อ แล้วก็จากไหน
ทำศาลาการประเรียน
กฐินใหญ่
ได้
ครับกฐินใหญ่นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่านี้ไม่ทันเนาะเราจะมีบุญ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ศาลาการประเรียนอยู่
ครับ เห็นเห็นลุงพลพูดเมื่อคืน
ใช่จ้ะใช่เป็นผ้าป่า
โดยผ่านหลายๆช่องจากช่องยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะแล้วก็โอนมาโดยตรง
นี่ก็เยอะมากแล้วขอบคุณจริง
ๆครับๆเกินคาด
เยอะจริง ขนาดแค่เราไม่ไม่ได้ไม่
ไม่ได้เปิดรับบริจาค
ช่องเลยนะเป็นบางช่องแล้วแบบ
อันนี้คือเราเป็นสะพานบุญครับ
ใช่ค่ะใช่ อันนี้เราบอกหอมแล้วเราค่อย
สีชมพูจากแม่ลีนะครับ
วันนี้เลยพระเอกวันนี้ปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวรอถ้ามีโครงการหน้าคือเป็นแบบทำบุญสร้างศาลาวัดเราจะขอความร่วมมืออีกทีหนึ่งว่าใครที่อยากร่วมทำบุญด้วยตอนนั้นเราจะ ขอไอ้เรียกอะไรอะ แค่บุญนะบ้านเราแค่หนึ่งค่ะ
สร้างสารา สายบุญสายทานนะ
ถึงนะคะ
ห้าหมื่นนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้ โหเหรอห้าหมื่นบาท
ได้หมื่นกว่ารวมทั้งหมดเสร็จเสร็จแล้วก็ป้าแตน
ยอด
ทั้งหมดนะคะยอดยอดทั้งหมดอ่ะทั้งสองวันอ่ะ
ยอดที่ผ่านแม่บ้านเนาะโอเค
โอ้เจ็ดหมื่นเลยนะคะ
เยอะมากค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดหมื่นห้าร้อยห้าสิบบาท
และเราจะเริ่มห้าร้อยห้าสิบบาท
โอเค อันนี้
ที่ที่ของวันนี้นะคะ
อันนี้คือยอดที่ผ่านช่องบ่าวหอมเนาะ
นี่เป็นของพี่ลิต้าจากเยอรมันค่ะเมื่อเช้าฝาก
ไอ้ไอ้ส้มแบกขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปนั่งนั่งข้างนั่น
ไม่เป็นไร
ให้ผมบอก
ไปนั่ง
เป็นเด็กไม่เป็นไร
ประเด็นเหรอ
ไม่ขึ้นไปเลยนั่งข้าง
จากเยอรมันนะคะ เมื่อเช้าฝากพิเศษมาแล้วพันหนึ่งนะคะ
ใช่
เดี๋ยวทีนี้ส้มแบกมาสมทบเป็นสามพัน
เป็นสามพันครับพิเลต้าจากเยอรมัน
ค่ะ
สำหรับวันพรุ่งนี้
สาธุ
สาธุ
นี่ F F C
เดี๋ยวค่อยทีเดียวเลยนะ
F F C ระบุมาว่าให้รู้
ให้ต่างหากเหรอ
เออเอาไปถามถามถามทุกคน
คือตอนนี้ ฝากมาของพี่จ๋า จากบางใหญ่นะคะแกแกให้มาปูกระเบื้องวัด วัดภูหลวง
โอเคครับก็ป่าเลยเนาะ
ครับสองหมื่น
เราเราบอกว่าเดือนหน้านะ
อันนี้ก็
ให้มาก่อน
ถามให้มาก่อน
ให้มาก่อน
แล้วต้องจด
เดี๋ยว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 
ชื่อนะเดี๋ยวเราลืม
พี่พี่จ๋าค่ะพี่จ๋าบางใหญ่พี่จ๋าจากแม่จากป้าสายทานเยอรมันนะคะหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
ปูกระเบื้องวัดอะไรนะ
วัดภูหลวง
ค่ะ
อ๋อปูกระเบื้อง อ๋อนี่จะเป็น
เอนะครับ ร่วมทำบุญกับเจ้าแม่ตะเคียน สองพัน บาท สร้างพื้นโบสถ์วัดภูหลวง พระอาจารย์สมบัตินะครับ จากออสเตรเลียนะครับพี่กิติยา สองพันเก้าสิบหก บาทพี่วนิดา สองพันเก้าสิบหก บาทและครอบครัวจากออสเตรเลียนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จากฝรั่งเศสนะครับ ร่วมทำบุญบ้านนะครับ สองพัน บาท สมทบพระป่าวัดภูหลวง สองพัน บาท รวมเป็น สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ณัฐารินจากบางพีนะครับร่วมทำบุญวัดภูหลวงนะครับสามร้อยบาท พี่ทิตาลียะคะจากนครปฐมห้าร้อยบาท แล้วก็ช่อง ดี เด Channel นะครับจากนิวซีแลนด์ สองพัน บาทนะครับ เป็น สองพันแปดร้อย แล้วก็พี่ทิพย์
ประวันโชคไพศาล
โชคไพศาลจากพิโลกว่าเอานี่ห้าร้อยให้ลุงพลดูแลยูทูบเบอร์ครับ
ครับ
อันนี้ห้าร้อยบาท
เอาไปซื้อกับข้าวเนาะ
ครับ
เครื่องดื่มเดินทาง
ค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวนี้ไปเริ่มเลย
ไอ้ยอดยอดนี้ได้สองหมื่นแปดครับยอด
พี ซี พี จี พี แอล ส่ง ก็เดี๋ยวเอ็มจะทยอยไปให้นะครับ
ทุกท่านที่โอนมา ก่อนหน้าก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเข้าบัญชี กลางที่เราจะเปิด
เปิด
ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับณตอนนี้ นะ
เลขเก้าข้างหน้า เลขเก้าข้างหน้าครับทุกคนเลขเก้าข้างหน้านะครับลุ้นด้วยกันนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
จะพูดทีละตัวเหรอลุงหรือพูดทีเดียว
อ่านะครับ
ก็ ก็คือ ที่ปิดบัญชีวันนี้ก็คือจำนวนเงินก็อยู่ที่เก้าแสนกว่านะ เดี๋ยวเราจะ ต้องทำให้เจ้าหน้าที่แนะนำว่าเราจะไม่เอาเงินสดกลับ
โอเค
เพราะมันเป็นเงินจำนวนเยอะ
หมุนหมุนกล้องหมุนกล้องนิดนึง ตกใจว่า
ใช้รูปแบบ
ไม่เห็นลุง
เปิดบัญชีใหม่
เป็นน้ำมาก
จะเปิดบัญชีใหม่แล้ว แล้วเอาเงินไปที่ธนาคารก่อน ถึง ถึงเวลาเราไป ไปสร้างผู้รับเหมาแล้วเราค่อยมาเบิกทีหลัง โดยคุยกันเมื่อกี้ว่าจะให้เป็นชื่อผม เป็นชื่อคนเดียว แต่บัญชีจะไม่บอกใครหมายเลขบัญชีจะไม่บอกใครนะครับ เพราะว่าเราจะงด ไม่ให้ส่งมาแล้วนะครับ ไม่ให้โอนมาแล้วนะครับ
คือตอนนี้โอนไม่ได้แล้วใช่ไหมครับตอนนี้
เจ้าหน้าที่ทำหน้าที่อยู่ครับ ครับ